สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะมื้อนี้เขาได้แนวกินเช้าเนาะค่ะนี่ ป่นเนื้อค่ะป่นเนื้อแห้งปิ้งเนื้อตำป่นนี่แหละค่ะพี่น้อง ปิ้งเนื้อตำป่นแล้วก็กับส้มผักเสี้ยนเนาะค่ะตำใส่พริกป่นหอมๆส้มผักเสี้ยน ผักก็บ่มีหยังหลายพี่น้องถั่วแปบหน่อยหนึงแล้วก็บักเขือค่ะเน้นส้มผักเสี้ยนนะคะพี่น้องมาค่ะด้วยเลยค่ะ อืม หอมเนื้อ ส้มพอดีกินค่ะ
สวัสดีครับ
อืม กินไหม
ไม่กินมัน มันเผ็ดไหม
เผ็ด <coughs> ป่นยังไงพี่น้องแซ่บ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยอืม ผมพักเสียงฝรั่งใช่ไหม หวานพอดีค่ะ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง <coughs> อากาศมื้อนี้ยี่สิบห้าองศาเนี่ย เดี๋ยวตอนบ่ายจะไปเก็บใบกระเทียมป่าเนาะค่ะ ดอก เก็บดอกกระเทียมป่า ใบคือแก่แล้วนะคะพี่น้อง มันไปเอาดอกมันค่ะ อืม ปิ้งแห้งๆตำป่นใส่พริกป่นนี่หอมเด้อค่ะ ไปบ่กินเนื้อกับหมูก็ได้ค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ตอนแรกว่าสิตำป่นแห้งใส่บักม่วงดิบมันบ่มีบักม่วง ถ้าแก่กว่านี้นี่เอามาขันมันเหนียวพี่น้องสมผักเสี้ยน หยำยาก ติดแขว อีกคำค่ะ อืม ป่นยามใดก็แซ่บ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เนาะค่ะพี่น้องฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ